ล่าสุดจั๊กจั่น อคัมย์สิริได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางนายเอนเตอร์เทน ถึงเรื่องราวที่ถูกโยงเป็นข่าว ดาราสาวยอมเป็นโลกใบที่สองของฝ่ายชาย ซึ่งเป็นดาราสาวที่มีฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยแล้ว แต่ฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้วและยังไม่เลิกกัน ซึ่งแม้ว่าฝ่ายหญิงจะรู้แล้วแต่ก็ไม่ยอมถอย ขอเดินหน้าจัดงานวิวาห์ต่อไปเพราะไม่อยากเสียหน้า โดยจั๊กจั่นเผยว่าก่อนที่จะคบกับแฟนหนุ่มเควัฒนา ได้มีการศึกษาข้อมูลทุกอย่าง ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีโลกสองใบ และจั๊กจั่นเองก็ไม่ได้เป็นโลกใบที่สองของใคร ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ รับรองว่าเลิกแน่นอน เพราะว่ามีศีลธรรมพอ จั๊กจั่นยังยอมรับอีกว่า รู้ตั้งแต่แรกว่าเคเคยแต่งงานมาก่อน แต่เรื่องนี้จบไปตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว ได้มีการจดทะเบียนหย่ากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีเอกสารชัดเจน ส่วนเรื่องข่าวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ เธอบอกว่าไม่เครียด เพราะไม่ใช่ความจริง ส่วนครอบครัวของฝ่ายชาย จั๊กจั่นก็บอกว่ารู้จักและสนิท พร้อมกับยืนยันว่าทั้งสองครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ตอนนี้ก็กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่ จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น ทั้งคู่ก็ไม่รู้สึกเครียด ซึ่งจั๊กจั่นยังขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์ที่แสดงความเป็นห่วงกันเข้ามาด้วย